ซื้อทาง ชอบ นิสัยชอบซื้อทาง บัดที่นี่ หน่วยนี่ เขาบ่เคลียร์ เขาบ่คุยเด้ ค่ะ ซื้อเขาบ่ได้เด้ <laughs> ใช่ไหม ซื้อเขาไม่ได้ พากันด่าเสียๆ หายๆ ละบาดนี้จ้า ใช่ไหม อยู่แถวไหนไร่ละ 3-4 หมื่น อยากจะไปดู อยู่แถวสกลก็มีแหละ แต่มันจะออกนอกเมืองออกมาอยู่ เอาจริงนะ 3-4 หมื่นก็มี แต่บางที่มันก็จะเป็นที่นาที่ยังไม่ได้ปรับถมที่อะไรอย่างเงี้ย มันก็มี ดอกอ้อคิดว่าเงินฟาดใครก็ได้จ้า ยายเบื่อในเมืองใช่ไหมคุณยายประภาส <laughs> มันก็สิกันดารแน่ละเนาะ อันถูกนั่น แถวโพนนาแก้วก็มีนะคุณ โพนนาแก้วก็มีนะคุณยายประภาส ไร่ละ 3-4 หมื่นนี่แหละ หนูเคยไปดูอยู่ แต่ว่าบัดที่นี่นะ มันก็สิกันดารแน่เด้บาดนี้ <laughs> แต่เฮ็ดการเกษตรก็ได้อยู่ แต่มันเป็นโฉนดนะ จ้า มีเจ้าเนาะ เวรกรรมบังตา อยากอยู่ในเมืองเป็นคนเมืองเนาะ อยากอยู่ในเมืองเป็นคนเมืองก็ต้องแพงจ้า เขาขายเป็นตารางวาดี จ้า ไม่เอาที่มีโฉนด ต้องเป็นป่าสงวนเท่านั้น ตื่นเต้นดีจ้า ตื่นเต้นว่า อุ้ย อีจุนโฮ สวัสดีค่ะ มาเอาไร่ละ 2.5 ล้าน โอ้ย <laughs> บอกจะว่าในเมืองน่ะมันเฮ็ดประโยชน์ทางการเกษตรบ่ได้ นอกจากสร้างตึก สร้างเฮือน สร้างห้องแถว หรือว่าสร้างบ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ย มันจะแพงแบบนั้นละ 2 ล้าน 3 ล้านแบบนั้นน่ะ ตารางวาละ 8 คือ จ้า นะ แถวกันดารน่ะเขามีจริงๆ นะ ไร่ 50,000 30,000 50,000 เนี่ย หนูเคยไปดูอยู่ เพราะว่ามันมีพระอาจารย์ที่เขาจะสร้างเหมือนกับสร้างสำนักสงฆ์ แล้วเขาให้หาที่แบบ 100 ไร่ ว่าเป็นแปลงเดียวอ่ะ หนูก็เลยช่วงนั้นก็เลยจะไปเอาอัน 3 เปอร์เซ็นต์น่ะนะ ความ <laughs> หาที่ให้สร้างสำนักสงฆ์น่ะ ก็เลยคิดว่าจะไปเป็นนายหน้ากิน 3 เปอร์เซ็นต์ ไปหากะอยู่โพนนาแก้ว 100 ไร่อ่ะ เขาขายไร่ละ 30,000 อันนี้จริงเลยนะ มันมีจริงนะ แต่ว่ามันเป็นโฉนดนะ มันเป็นโฉนด มันไม่ได้เป็น ส ปก. ไม่ได้เป็นอะไรพวกเนี้ย คือเป็นที่โฉนด แต่ว่ามันเนื้อที่มันเยอะแล้ว แต่มันก็เขาไม่ได้ทำประโยชน์อะไร ตีป่านะ ส่วนแฟนว่าอย่างงี้ รามินสวัสดีค่ะ เออ น้ำในถนนเข้าถึงไม่แพง ค่ะ เออ ที่มันแหล่งชุมชนแหล่งเศรษฐกิจอะไรพวกนี้มันแพงเป็นเรื่องปกติแล้วอะใช่ไหม ก็แพงเป็นเรื่องปกตินะ ค่ะ พี่คิมมี่สวัสดีนะคะ อุ้ยกดไลค์ให้หน่อยค่ะ 720 ท่านเนาะ อุ้ยคอยดีใจ เออ เวลาพอลลี่ไลฟ์ส่วนใหญ่ก็ 400-500 นะวันนี้ 720 เลย <laughs> ค่ะ เออ ว่าด้วยเรื่องอะไรนะเมื่อกี้นี้ <laughs> พูดถึงไหนแล้ว อย่ามายืมเงินแฟนเรานะ ผมซอจะพิมพ์ซื้อเขาโอ้ยเนาะ ซองคอยก็สิมีปัญหา ถอนออกเดี๋ยวนี้ แอดมินคอยบ่อยู่ <laughs> ผมซอหางานมาให้ตลอดเลย ถอนออกแม่ เอา เออ ถอนแล้วขอบคุณค่ะ <laughs> แอดมินหนูไม่อยู่ เออ นะ <laughs> เออ เจ้าสัวก็ประกันตัวออกมาแล้วนะ 1 ล้านบาท ประกันตัวออกมาก็ใช่จะรอดนะคะ เออแม่นบอ ประกันตัวออกมาอุทธรณ์ใช่ไหม เออ วันนี้รอฟังอุทธรณ์บ่ ไปใส่ลิมาอัดฟังจ้า อีจุนโฮ นะ ได้เปอร์เซ็นต์มาหลายนี่พอลลี่ 100 ไร่ หนูก็เฮ็ดซุอย่างที่มันได้เงินแบบสุจริตพี่ดอกอ้อ <laughs> เออ เป็นนายหน้าขายรถ เป็นนายหน้าขายที่ดิน หนูก็เฮ็ดมา แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นจริงเป็นจัง ค่ะ นานๆ ทีนะ <coughs> อยากอวดแฟนก็บ่ได้ เออ จะพิมพ์ชื่อเขาไหมล่ะ เออ คุณมารีทำไมเขาเก่งเหลือเกินเนาะ ทำอะไรไม่ได้สักที ยิ่งออกมาด่าคนนู้นคนนี้ ค่ะ ไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ณ ตอนนี้เขายังไม่ยอมรับความผิดเขา ซึ่งตอนนี้เขาไม่ยอมรับความผิดแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะดิ้นได้ คือหมายถึงว่าดิ้นรนก่อน ให้แบบว่าเฮ็ดทุกอย่างก่อน แล้วทีเนี้ย พอให้สิทธิ์เขาเต็มที่ไปแล้วอะ เออ มาคอยดูจุดจบเด้อบัดนี้นะ มันสิเจ็บแฮงเด้ มันจะเจ็บแรง เจ็บแรงกว่าที่ไม่ดิ้นน่ะ อันนี้คือปล่อยให้เขาดิ้นไปก่อนนะคะ ปล่อยให้เขาดิ้นไปก่อน ค่ะ คุณแคท ค่ะ เดี๋ยวนะ ออกมาแล้วคนนู้นคนนี้ อุทธรณ์ไปก็มีสองอย่างค่ะ คือคำพิพากษายืนหรือเพิ่มโทษใช่ไหม ค่ะ มันก็มีส่ำนั้นแหละ ก็ช่วงอุทธรณ์ก็อยู่ได้ ก็ไม่นานหรอกเนาะ ปีใช่ไหม ปีกว่าๆ นี่เนาะ มันก็ตัดสินแล้วแหละ เออ เจ็บจี๊ดเลยเหรอแอด แม่น เขาถ่าเบิ่งเลย ยูจุนโฮ เออ รอดู ถ้าสมมุติว่าใช้สิทธิ์ไปเยอะๆ อย่างเงี้ย เขาจะมองว่าไม่สำนึก จากการที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ลดโทษหรือว่าบรรเทาโทษให้อ่ะ เขาจะมองอีกอย่างว่า เอ้า คุณทำผิดขนาดนี้แล้วคุณยังจะเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่ จะร้องขอความเป็นธรรมนู่นนี่นั่น แสดงว่าคุณไม่ได้สำนึกเลยใช่ไหมกับการกระทำผิดของคุณเนี่ย เขาสิว่าจั่งซี้เลย คุณอุไรนะคะ ขนาด สส เขายังไม่ดิ้น สส เขายังไม่ดิ้นเลย แม่น เขายังเข้าสู่กระบวนการจ้ะ อันนี้เป็นไผ เออ ขนาด สส หรือไม่งั้นก็พ่อพระเอก เขายังบ่ดิ้นรน เขายังอยากพร้อมเข้าสู่กระบวนการ เออ ไปต่อสู้นู่น ศาลไคฟงนู่นน่ะ โดนสองแปลงพร้อมกัน คงไม่รอลงอาญานะ แปลงแรกอาจจะมี อาจจะนะ ชั้น 14 ยังเจอสาร